สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ไปดูร้านก่อนนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะคะ ฝนตกทั้งคืนแรงด้วยนะคะ น้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนู่นน้ำท่วมข้าวเขาเลย ฝั่งนู้น โอ้โห ตกจังนะคะ ดูร้านก่อนนะคะ นี่นะ เราก็ยังไม่รื้อหรอกค่ะ เราก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ไปให้กับทางโรงเรียนเลยนะคะ ฝนตกก็จะเปียกแต่เนาะ เนาะ ฝนยิ่งตกทุกคืนทุกวัน อ๋อ วันนี้จะแก้เอาเปก่อนนะคะ นี่นะคะ ตกทุกคืนทุกวันเลย เมื่อคืนนี้ก็ทั้งตกทั้งแรงนะคะ เปียกสิ นี่ นี่ เห็นไหมเปียกแล้ว อ๋อ เหลือแต่หมอหนุ่ม นู่นหมอหนุ่มอยู่ตรงนั้น อ้าว แล้วแต่ใครจะพิจารณายังไง ถังขยะก็เต็ม เราจะได้เก็บอยู่ถังนี่ อ๋อ เอา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ช่างลืมนะคะ ช่างลืมนะคะ อ้าว อยู่ตั้งนาน
อยู่ตั้งนาน ไม่รื้อ เขาไปอยู่จำปาดง เขาเพิ่งกลับมารื้อ ย่าหนิงรื้อตามนะทุกคน
ย่าหนิงบอกไม่ได้เลยเว้ย เดี๋ยวศาลาฉันโดนผีหลอก
อ้าว ย่าหนิงก็รื้อแล้วนะทุกคนนะครับ
ก็เหลือแต่พี่เสือกับยายสมรแล้วก็แม่หวางไง
รื้อเอาเต็นท์นะคะ กลับไปก่อนนะคะ
รื้อแบบไม่ได้ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ ย่าหนิง
โอ้ นี่นะครับ ย่าหนิงรื้อแล้วนะครับผม
ไม่ได้บอกเลยนะว่าเมื่อวานว่าจะรื้อ ย่าหนิงก็ออกมานะ เห็นพวกหนูขนของอยู่ แต่ย่าหนิงไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้บอกเราอะไรเลย
พอเมื่อเช้ามาแต่เช้าเลย มิน่าถึงมาแต่เช้า
อันนี้มันบัง
เอ้ยกกอกก็จะเป็นเมือง เป็นเมืองอะไรเรียกว่าเมืองอะไรนะ เมืองแห่งความเงียบเหงา น่ากลัว คนขนหัวลุก พูดกันไป
พูดเล่นๆนะนะครับพูดเล่นๆนะครับผม
แล้วย่าหนิงนะคะ แล้วย่าหนิงก็กลางค่ำกลางคืนหรือว่ามืดแล้วย่าหนิงก็จะไม่กล้าออกมาอีก เพราะว่าย่าหนิงก็ต้องกลัวนะคะพี่น้อง
วางเวงบ่
มันวังเวง
<coughs> มันวางเวงว้าเหว
นี่ทีมช่างนี่จะไปทำบ้านย่าหนิงเหรอ
ใช่ก็ไปใส่บ้านไว้ หรือก็ไปใส่ที่บ้านสิ
ของค่อยก็รื้อไปแล้วเมื่อวานผ้าเต็นท์3 อันยังไม่ได้ไปติดให้ยายเลย
เหรอ
เอาไอ้จอยขยับออกแม่อย่ามาบังหน้ากล้องเขาแม่ ออกไป
อ๋อ
แห้ง
พี่เสือเรียกมันไปมันมาบังหน้ากล้องนี่
แห้งมานี่แห้งมานี่แล้ว มานี่มาทางนี้แห้งมานี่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 
รักไปนอนบ้านฉันใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ แห้งมานี่มานี่แล้วมานี่มานี่มานี่
ไปกับพี่เสือเร็วๆไป
รื้อทุกวัน เดี๋ยวรอบนั้นรอบนี้
มานี่มานี่มานี่ มานี่แล้ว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  มาทางนี้มาทางนี้
ต่อไปก็จะเห็นแต่ต้นหมักตะขบกับหมักหุ่งนะพี่น้องนะ
เนาะ
ทำไมต้นตะขบก็ดีเหลือเกินเนาะต้นตะขบเนี่ย
นี่แหละ คืนให้ป่าจริงๆเนาะ
เห็นไหม ปลูกตะกบให้เรียบร้อยบ่
ปลูกตะขบปลูกมะละกอให้เรียบร้อย มะละกอนะคนที่เกลียดลุงพลนะอย่ามากินเป็นเด็ดขาด
ปลูกไปเสร็จแล้ว11 ต้น
11 ต้นเลยเหรอพี่
11 ต้นรวมเป็นเสร็จแล้ว
นี่มะละกอข้างหลังนี่ดกดก
ดกทุกต้นด้วย
ดกทุกต้นด้วย
ดูนะมะละกอ
ถ้าอยากจะกินเอาไปตำนาไอ้ตำดำนา
ดำนาเนาะ
มาเอาได้เลย
ลงแขก
แถวเราพวกเรา
โอ้มะละกอ
ร้านน่ะยังไม่รื้อนะร้านน่ะเอาไว้ก่อนนะ
เอา
รื้อแต่ผ้า
ย่า หนิงไม่กลัวไอ้มอดกินไม้เหรอ
รื้อแต่ผ้าเต็นท์ไม่กลัวเอามาจอบอยู่
โอ้จอบแล้วเรื่อง มอดมันไม่กินบ่อปวงไม่กินบ่ย่า
บอกินนี่ออกแล้ว
ต่อไปนี้ก็ให้ช่างติดให้เลยบ่นี่
ให้ช่างติดให้เลย
โอ้ยลือกระทันหันนะพี่น้องเลย
รื้อแบบกระทันหัน ไปก็ติดตั้งเรียบร้อย
ช่างกลุ่มนี้ไปทำของใครย่า
ไปทำของอาจารย์ไอ้
ยุทธนาบอก
ยุทธนาแล้วก็ต่อของแม่ปุก
ที่ไหนสวนยางบอก
ใช่
ทางสุดท้ายหรือโหดเลย
เหรอ ทางไปน่ะ
ตรง
ตรง
อ้าวติดลมไหมเนี่ย
ต้นมะขามนั่นเอง
เหรอ
ต้นมะขามสวรรค์นะ
เหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ทางจะได้คลิปรถติดลมแทน
ค่อยไม่ได้ไปถึงนั่นสักที พ่อไม่ได้ไปถึงนั่นสักทีนี่นะคะ
แต่ค่อยก็ม่นไปเพราะว่ารถค่อยมันสูงอะนะค่อยก็เลยม่นไปเลย
เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
เมื่อวานก็ขนตู้เย็น ขนตู้กลับบ้าน
ตัวแถวต้นมะขามน่ะ หรือโอ้ โห เขาทำไมไม่เอาดินถมเนาะรถมาอยู่เมื่อตะกี้นี่ รถมาอยู่เมื่อตะกี้นี่เห็นไหมเขาถมนะอ๋อเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ลงมาแล้วพร้อมกลับบ้านแล้วยายหนิงทีนี้
ช่างเร็วมากนะคะ ใช่จะไปติดที่บ้านแล้วนะคะ โอเคโอเค ติดก่อนเลย เสร็จเรียบร้อย ฮะ แล้วก็จะตามทีมช่างไปนะคะ ไปก็ไปติดที่บ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตามทีมช่างไปแล้วนะคะ
ก็กลับบ้านแล้ว
ตอนนี้ก็จะตามช่างไปนะคะ ก็จะมาติดตั้งที่บ้านนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ